Okay.
เอ้า now one one percent แบตเตอรี่กามินฉันคิดถึงคุณฉันคิดถึงคุณ you น่ารักมากขอให้ you มีความสุขขอให้ you เป็นน่ารักแบบนี้ตลอดไปแล้วก็มีแต่คนรัก you เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น next week ก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นรักกามินกันมากขึ้นน่ารักมากขึ้นผมก็มากวนเท่านี้นะก็ขออภัยด้วยถ้าว่าหน้าตาผมกวนแล้วไปกวนใครอยู่แถวนี้แล้วรำคาญผมนะกามินกามิน
Coming, coming.
ไอ้กามิน
Yeah.
보고 싶다กามิน
먹고 싶다. Oh my god. Yes.
ให้สนุกนะ
아?
ทำงานให้สนุกนะ
One more.
สู้สู้
수수.
กามิน you เก่งมาก
아, 차, 어, 찰리 배터리. Oh my god, 찰리. Oh my god, 찰리. Wow. 찰리 배터리, maybe, I think 배터리 die, die, die. <laughs> Oh my god, 찰리 배터리 die.